สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวายไม่ประเทศ
สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวายไม่ประเทศอ่ะไม่ใช่สายเลือดวายนะครับพี่ออยกับพี่ไลท์นะครับ คือตอนที่อยู่คนเดียวรู้ป่าวว่าฉันอะเปิดช่องไม่เป็น คือฉันอะแบบสวัสดีครับ แล้วก็แบบแล้วพูดอะไรต่อคือคือฉันอะคือทุกครั้งที่อยู่กับอยู่ด้วยกันอะมันจำไม่ได้มันออกมาเองจากหัว
มันเป็นว่าเหมือนทุกคนมันมันไปด้วยกันแล้วมัน
มันมันคือฉันพูดโดยที่ฉันไม่ฉันไม่เคยจำเลยเล็กของในในหัวว่าฉันพูดประโยคว่าอะไร ตอนฉันอยู่คนเดียวอ่ะ ฉันอัดไปหลายรอบมากว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพวกเราชาวสายเลือดฉันงงไม่มึงจริงๆตอนฉันอัดเออ
แค่นี้
เออเทนนีอ่ะทุกคลิป ฉันต้องมานั่งนึกว่า ปกติกูพูดคำว่าอะไรวะ คือจำไม่ได้เลย ฉันพูดไปสามสี่แบบ
แล้วทำไมถึงไม่ไปเปิดดูคลิปเก่า
<laughs> มันอัดอยู่ มันอัดอยู่ The must go on
เออ
The show must go on
มันก่อน
อ่ะ วันนี้นะครับพวกเราก็มากับ First Look Teaser ซังมินจินเหนียว
Sangmin Dinneaw
Sangmin Dinneaw อ่ะ ตัวอย่างแรกนะครับ Sangmin Dinneaw on air ธันวาคมนี้
ผมก็อ่านให้ด้วยเลย
ซึ่งเรื่องราวอันนี้คือ
ก็เป็นเรื่องละเรื่องราวแต่ไม่รู้แล้วกัน แต่ว่ารู้ว่าหนึ่ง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 ในแสดงนำเนี่ย
อืม
เป็นชาวเกา เป็นเกาแท้
อือหือ
เออ
คันเลยเอ่ย
หลัง
อ๋อ
เออเป็นเกาเป็นเกาหลีแท้อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
ใช่
หนึ่งในนักแสดงหรือพระเอกหรือนางเอก
น่าจะพระเอกหรือแต่ก็เลยไม่มั่นใจก็เลยใช้คำหนึ่งในแสดงไงเย้ยดูจีได้ไหม
อืม
เออแล้วก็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 มีน้องที่เรารู้จักเออเราก็เลยแบบเออมาดูดิดูฟิล์มกระแสของน้องนางซะหน่อยซึ่งซึ่ง
ซึ่ง อ๋อหมายถึงรู้จักนักแสดงใช่ไหม
น้องแสดงน้องแสดง
อืมอืมอืม
ก็อะไรคนอาจจะคุณหน้าคุณตาเขาก็เป็นเอ่อ TikToker ท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเจอกันผ่านไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม นัดเดอร์เหรอ
ไม่ใช่ ถ้านัดเดินมาจะต้องนั่งตรงนี้แหละมันต้องนั่งตรงนี้แหละ
อ๋ออ๋อเออใช่นัดเดอร์ต้องลากมันมาตรงนี้นะ
เออเออน้องกวงน้องกวงอืม
อืมอืม
แล้วก็ค่ายเป็น
หรือว่าพีเคหรือว่าพีเคไม่ใช่ไม่ใช่พีเคคนแปลกเนาะอืม
ได้ถึงไหมเนี่ย
อืม
เพราะว่าจะบอกจริงๆแบบผู้จัดมั้งถ้าจะไม่ผิดผู้จัดเนี่ยก็คือเป็น TikToker ท่านหนึ่งเหมือนกันก็คือมาดามฟันนี่
อ๋อ อ่ามาพันนี้
อ่าประมาณนี้
อืมอืม
รู้จักยังรู้จักในนามคุณปารินา
อืมอืมไก่กุ๊ก
อ่ะ ฟ้องไหมเขาฟ้องไหมอย่าไปฟ้องนะคุณคุณคุณเอ
อืม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ story ประมาณไหนนะคะ
อืม ให้ว่าดินเหนียวคือเกี่ยวกับวัดวาอารามสร้างด้วยดินเหนียวสมัยก่อนปะไม่รู้เห็นเปิดมามันดูเป็นวัดไหม
เราก็ช่างเชื่อมโยงเนาะบางทีเราอย่าเพิ่งเชื่อมโยงตอนตอนเราเห็นโจทย์อะไรเงี้ยเราดูไปสักนิดนึงก่อนก็ได้มันใช้เวลาแค่
อืม แล้วถ้าใช่
ก็เก่ง
เออก็เก่งเออเออเองเก่ง
อ่ะบอกก่อนไม่รู้คลิปไหนจะเอาเป็นคลิปแรกคางจนแตกนะไม่มีอะไรที่แบบมันจะมีอีเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกทุกคลิปเออ
เออ ใช่อะไร
ชา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เครื่องกำลัง landing สู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อืม โอ้โห
สวัสดีครับ
อ๋อพระเอกเป็นเกาหลี
สวัสดี
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับเฮ้ยขอโทษครับ
อ๋อ เฮ้ยน่ารักนะ
น่าดู bright อยู่นะแบบทุกคนเลยอะ
อืมน่ารักอะ
ซังมิน
แม่
นี่ไงซังมินเด็กเกาหลีที่แม่ชอบพูดถึงอยู่บ่อยๆ
อ๋อซังมินเป็นเกาหลี
ใครวะมึง
เด็กเกาหลีอ่ะเคยมาอยู่บ้านกูเมื่อสิบปีก่อน วันนี้อยู่ดีๆก็โผล่มา
เขาก็ดูเป็นคนดีนะ
แต่มันดูเออเออติ้งต้องติ้งต้อง
อืม มึง
เหมือนพี่เจี๊ยบแล้วอยู่นะไม่ใช่เจี๊ยบ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้อะไร
เจี๊ยบโสภิต ไม่ใช่เจี๊ยบเจี๊ยบละนาหรือว่าที่นางงามเออ
ขอ ก๊อปปี้ ถ้าพูดไม่ชัดก็ไม่ต้องกิน
มึงแต่เอาจริงหน้าดีทุกคนเลย
เห็นแม่เล่าให้ฟังว่าเคยอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆ แต่พอกลับเกาหลีไปก็หายไปเป็นสิบสิบปี ไม่เคยติดต่อกลับมา วันนี้นึกไงถึงโผล่มาเนี่ย
เรื่องส่วนตัว
โอ้
กูเสือกสินะ
เรื่องส่วนตัว
ดินเหนียว ดินเหนียว
เห็นไหมบ้านดินเหนียวก่อสร้างด้วยดินเหนียวจริง โอ
คือพี่น้องแต่
้
คือพี่น้องแต่ใจร้องสรังเฮโย
อืม
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยน้องกวงใส่แว่น
ว่า
응, 그냥.
ไม่ได้เป็นแฟนกัน มาขอจูบทำไม
อ้าว เยอะแยะไอ้หนุ่ม
เออไม่ไม่ขอให้มันชัดแหละไม่ได้ติดเรื่องจูบแต่ว่าติดเรื่องความสัมพันธ์เฉย
โอ้ เหรอ นวดน้ำมันเขานวดแบบนี้ด้วยเหรอ
ๆจากประสบการณ์ก็ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> เออตอนจากประสบการณ์ที่เคยนวดก็เหมือนไม่ใช่ โอ้ตายแล้ว
ไม่มันจะถอดหมด
<laughs> ไม่ใช่ตรงส่วนถอดไม่ใช่ไม่ใช่ตรงส่วนนวดเนาะ นะเป็นรูปหัวใจ
เออว่ะ
อ๋อมาดามซันนี่
เอากำกับเหรอไม่ใช่ผู้จัดขอโทษขอโทษ
กำกับ Glory Day Entertainment ว้า อ่ะจบลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ teaser ซังมินกับจีเหนียวอ่ะอย่างที่พี่เล็กพูดเลยเห็นไหมเป็นสิ่งก่อสร้างดินเหนียวทำจากดินเหนียวไม่เกินจริง เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงมันก็เลยไม่เกินไป
อ่ะเรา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  react เอ่อตัว teaser ตัวอย่างเงี้ยเรามาพูดเป็นแบบเป็น
อ่าฮะ
point ดีกว่า แบบแบบอ่ะ
อ่าฮะ
plot อ่ะ cast แล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า อืมไม่มีอะไรอีกเลย
Production เหรอ
เออเออแบบเออพอดแคสต์แล้วก็
เออ
production แบบว่าการถ่ายทำทั้งหมดอะภาพแสงสีอะไรเงี้ยเออมันสามพอยต์แล้วกัน
เออเออ อ่า อ่าถ้าถ้าในส่วนของพอดแคสต์เนี่ยก็แนะนำให้ไปฟัง
พอดกับ cast แยกกัน
อ๋อ แยกแยกแยก
พอดเรื่องพอดเรื่อง
อ๋อพล็อตเรื่อง ถ้าในส่วนของพล็อตเรื่อง ก็น่ารักก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราว่าไม่ซับซ้อน
อ่า ง่ายๆคำว่าย่อยง่าย ดูดูแบบ ก็เป็นเรื่องราวของคนที่เคยเจอกันสมัยเด็ก แล้วกลับมาเจอกันตอนโต
อืม
เออ แค่นั้นแล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ อ่า ทับซ้อนระหว่างประเทศ
เออก็จริงแต่ไม่รู้ว่าอำนาจอธิปไตยนั้นจะเป็นไทยเหนือเกาหลีหรือเกาหลีเหนือไทยต้องรอรอติดตามติดตาม
ของ เออเออนั่นแหละเออ ตอนนี้น่าจะเป็นเกาหลีไทยบ่งทรงละ
อืมแต่เป็นซีรีส์วายไทยเกาหลีนะ
อืม
<laughs> เออแต่ฉันก็คิดฉันก็คิดว่าเป็นเกาหลีไทย
อืมน่าจะเกาหลีไทย
ฉันว่าในแมตช์นี้เกาหลีน่าจะได้ชัยชนะไป
ใช่ ไทยน่าจะโดนทำประตูบุญทรง
เลวมาก
ไม่เธอแต่ฉันอะแต่เขาแอบแอบเคลมว่าเป็นซีรีส์วายไทยเกาหลีเรื่องแรกเรื่องแรกเลยเหรอวายไทยเกาหลีอะ
ไม่ที่แบบเอาเกาหลีมาเล่นหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเรื่องของอาจจะเป็นจีน
เอออ่ะอ่ะแต่ด้วยพอด
ก็เรื่องที่มีตอนนั้นน่ะบ่นบ่นไอ้นั่นน่ะอะไรอ่ะ
ฉันนึกออก
เออบ่น
Engineer Engineer
เอ เออนั่นน่ะ
เอ๊ะมันชื่อมันมีช็อตมีเกมมีเมียเรียงวะอันนี้ปะนะหรือว่า
ใช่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 มีครับมี
อืม
อันนั้นก็มีเป็นซีรีส์วายจีนไงไทยจีน
อืม
เออแต่ไทยญี่ปุ่นทำไมดินแดง
อืมถ้าดูตัวพอดก็อย่างที่เราฉันฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หนักซับซ้อนอะไรมันเป็นเรื่องของแบบพอกลับมาเจอกันแล้วก็อาจจะแบบสร้างความรู้สึกความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้นระหว่างพี่น้อง
อืม อาจจะแบบเกิดตอนไหนอะไรยังไงมีอะไรค้างคาใจในอดีตหรือเปล่าแล้วกลับมาจะได้เคลียร์อย่างนั้นนะคะส่วนคู่คู่คู่อื่นยังไม่เห็นเนาะ
อืมอืม อืม อืม ใช่ ซึ่งในส่วนของ cast
คู่คู่ยายลูกฉันเนอะ
ในส่วนของ cast ฉันว่าดีหมดเลย ส่วนตัวแล้วกัน อืมส่วนตัวฉันชอบ cast โดยภาพรวม ถือว่ามองแล้วสบายตาสบายใจ อืม
จริง
อืม
แบบมันเพลินเนาะ
อืม
มันเหมือน
ส่วนใน
มันเหมือนถนนในเมืองอะเธอมันไม่ได้ <laughs> แต่ feel บ้าแบบเออเดินเหินสะดวกสะอาดสะอ้านงามตาอะไรอย่างเงี้ย
เกลียดอ่ะ
มันไม่ได้แบบมันไม่ใช่ลูกรังรถบรรทุกวิ่ง get feel ป่ะคือแบบ feel แบบเออมันคือแบบอะไรเงี้ยเออมองแล้วมันแบบ
เออเออ
enjoy อ่ะ
เออ น้องๆแบบดูดีน่ารักทุกคน
น่ารักน่ารักน่ารัก
อืมถึงตัวฉัน
ฮะ
อืมฉันงงอ่ะมัน
สติสติ react กลับมากลับมา react
อ๋อ เออ เป็นคนสมาธิสั้นป่ะคุณผู้ชมหมายถึงฉันนะ <laughs> ไม่ใช่คุณผู้ชมนะ
เออ
เออ
อืม
อืม แล้วก็ถ้าในส่วนของ
แค่เออ
production อ่ะ ฉันรู้สึกว่าอันนี้ด้วยความที่มันเป็น teaser เราอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดต้องรอในส่วนพวก trailer มาอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
อืม เพราะว่าอันเนี้ยเขาใช้โลไม่เยอะเลยนะในความรู้สึกอ่ะ
เออเออมีแค่บ้าน
เออ
อาแต่น้อยแม่นักแสดงมากฝีมือแน่นอน
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าถือว่าน่าดูถือว่าแบบว่าน่าจะน่าจะเป็นซีรีส์
อ่าอ่า
ทีม ทีมเบาสบาย
อ่าใช่
ขอขอตอนนี้ขอแบ่งกลุ่มซีรีส์เป็นแบบทีมแบบเบาสบาย enjoy
เออเบาสบายสบายเออ
ม่วนจอย
ใช่ใช่
กับกับซีรีส์ฝั่งแบบเครียด
อืม
ดุเดือดอะไรอย่างงี้เอออันนี้น่าอยู่ฝั่งนั้นอะไรเงี้ย
เดือดเอออ่ะ อันนี้อยู่ฝั่งเบาสบายรู้สึกว่าถ้าเวลาเราดูแล้วเราปล่อยซอยแล้วก็ดูไปเรื่อยๆได้อืมไม่ต้องคิดเยอะอืม
อืมหมายถึงคนผู้ชมแล้วกันเนาะอีสานหรือบ้านมันคิดอยู่แล้วแหละ
อ่ะ เออมันคิดอยู่แล้วล่ะแล้วคิดไปเรื่อยไม่ได้แล้วไม่ใช่ว่าขี้คิดเรื่องจริงเรื่องอะไรนะคิดไปเรื่อยเปื่อยเลย ก
เฮ้ย็ อ๋ออย่างก็อู้ไปเรื่อยกันเหรอ
อ๋อก็จะมาธันวาคมนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันว่าตัว Official Trailer จะมาเมื่อไหร่ แต่ก็ในระหว่างนี้ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับเอ่อตัวเอ่อ teaser เต็มๆหรือว่าไปติดตามให้กำลังใจกันได้ทางช่อง Youtube นะครับ
ครับ Glory Day End Official นะครับผมแล้วก็
ถูกต้องนะ
ไอ จี ส่วนตัวของน้องๆ ได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากติดตามน้องๆ แล้วก็เป็นกำลังใจพี่ๆด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี X TikTok หรือว่า Youtube นะครับ ที่สำคัญ Youtube อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งป่องจะรู้ว่านำเรานำเรานำความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้ว
ปิ้งป่องนะครับ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย